วันนี้นะคะขึ้นหัวข้อใหม่ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเด็กไม่ยอมส่งการบ้าน ตอนนี้เป็นการวิเคราะห์นะคะว่าสาเหตุเนี่ยเด็กไม่ส่งการบ้านเนี่ยมาจากสาเหตุอะไร ส่วนใหญ่ ๆ เลยของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ที่เด็กไม่ส่งการบ้านเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเพราะว่าแบบฝึกหัดอะยากเกินไป แล้วก็ เอ่อพอเด็กกลับบ้านไปเนี่ยเด็กไม่สามารถที่จะไปปรึกษาผู้ปกครองได้ เพราะว่าเนื้อหาหลักสูตรเนี่ยเกินกว่าที่ผู้ปกครองเคยเรียนมาสมัยก่อน แล้วคนอื่นมีปัญหาอะไรที่แบบว่า เกี่ยวกับเด็กไม่ส่งการบ้านสาเหตุอื่น
สาเหตุอื่นตอนนี้ถ้าดูดูผ่านมารวมๆไม่ใช่เฉพาะปีนี้
ค่ะ
ก็คือเด็ก ไม่ให้ความสำคัญของการเรียน เป็นเรื่องหลักเลย อ่ามันประสบทุกวิชานะที่เคยเคยเคยเจอกันเด็กไม่ให้ความสำคัญเพราะว่าเราตัดสินผ่านเราไม่มีตัดสินตก อ่าในส่วนตัว สั่งทุกอาทิตย์ สั่งมาเป็นเวลาสองเดือน ก็ยังไม่ส่ง แม้กระทั่งง่ายๆเลยก็คือให้ให้ถ่ายภาพการทำงานที่บ้านมาซึ่งเขามีโทรศัพท์ในมือเด็กส่งมา มหนึ่งน่าจะสักสองคนสามคนประมาณนี้ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่อง มันมีของในมืออยู่แล้วอะถ้าจะเรียกว่าคณิตศาสตร์ยากเนี่ยใช่แต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะว่าที่ว่าที่ว่าเขา ไม่ใส่ใจด้านนี้คือเรียน ผ่านๆไปวันๆของนักเรียน
อ๋อแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเด็กอะไม่ไม่ค่อยเอาสมุดมา พอเด็กไม่เอาสมุดมา เด็กก็ทำใส่กระดาษบางครั้งหายแล้วก็ไม่ได้เอาไปโรงเรียน
ฝากไปสู่เรื่อง
คือคืออันที่จริงแล้ว อ่าสาเหตุของการไม่ส่งงานของนักเรียนเนี่ยมันถ้าเรามาแตกเป็นประเด็นเนี่ย มันจะมีหลายประเด็น ตั้งแต่หนึ่งก็คือความยาก ขณะที่เด็กเรียนในห้องเรียนเนี่ยเด็กไม่เข้าใจ พอไม่เข้าใจเขาก็ไม่สามารถที่จะไปทำเป็นการบ้านได้ พอทำการบ้านไม่ได้พอกลับถึงบ้านก็กลายเป็นว่าเขาไม่มีความต้องการที่จะทำเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันยากเกินความสามารถ กับสองก็คือเด็กไม่มีที่พึ่งในการที่จะไปปรึกษาก็เหมือนที่น้องว่าว่าพ่อแม่ ให้คำแนะนำไม่ได้ แล้วก็อย่างที่สามเนี่ย เราก็ลืมประเด็นนี้ไปไม่ได้เหมือนกันว่าในการเรียนในแต่ละวันเนี่ยเด็กจะได้รับการบ้านไปเกือบทุกวิชา ซึ่งอันนี้เราก็ลองไปนั่งอยู่ในหัวใจเด็กด้วยว่าถ้าเด็กเรียนห้าวิชาแล้วแล้วแล้วเด็กมีการบ้านทั้งห้าวิชาก็แน่นอนที่สุดว่าถึงแม้ว่าวิชาหนึ่งการบ้านไม่เยอะหรอกแต่ว่าพอพอสะสมกันวิชาการงานมีวิชาวิทย์มีคณิตมีภาษาไทยมีเนี่ยก็กลายเป็นว่าเด็กเนี่ย ก็เกิดการสะสมงานพองานนี้ทำไม่เสร็จมันก็วางไว้ก่อนแล้วก็ไปทำวิชาอื่นก่อนทีนี้พอทำไปทำไปในที่สุดมันก็กลายเป็นว่าสะสมงานมากยิ่งขึ้นก็ทำให้เด็กเนี่ยไม่ได้ทำการบ้านด้วย
คือการบ้านโดยรวมมากเกินไป
แล้ว ใช่การบ้านโดยรวมมากเกินไป แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นที่ครูผู้สอนด้วย ตรงที่ว่าเราเนี่ยให้งานเด็กแล้วเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้ตรวจงานเด็กด้วย เราให้งานเราให้การบ้านไปเอาวันนี้เราสอนเราให้การบ้านไปแต่ว่า ครูเนี่ยด้วยภาระหน้าที่ของครูหนึ่งครูสอนหลายห้องสองครูมีงานอื่นที่จะต้องทำ แล้วครูก็ไม่ได้ตรวจงานเด็ก เด็กเมื่อเขาทำแล้วแล้วครูไม่ได้ตรวจแรงบันดาลใจในการทำการบ้านก็น้อยลง แต่ถ้าเราให้การบ้านเหมือนเด็กเล็กๆเนี่ยครูเขาสามารถตรวจได้เพราะการบ้านหนึ่งไม่ยากกับสองก็คือมีเวลาอยู่ในห้องที่เขาไม่ต้อง อ่าอ่าใช่ค่ะพาตัวเองไปตรงนู้นตรงนี้เขาก็สามารถที่จะให้เด็กทำงานตรงนี้ตรวจวิชานู้นได้แต่ว่าครูที่สอนเวียนเนี่ยเราจะไม่มีเวลาตรงนั้นเพราะฉะนั้นพอไม่มีเวลาตรงนั้นปั๊บ เราไม่ได้ตรวจงานเด็กก็เด็กก็ไม่ทำงานของเรา
อืมจริง
อันนี้หลายประเด็นที่มันเข้ามาอยู่รวมกัน
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ เราสำรวจเด็ก สำรวจก็เลยว่าตอนนี้ทำไมถึงไม่ทำการบ้านเราจะได้ชัดขึ้นด้วยและขอความจริงเพราะบางทีครูคิดเนี่ยมันคิดได้เยอะเพราะว่าจากประสบการณ์ ที่เห็นแล้วก็คือเหมือนที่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 พูดไว้นั่นแหละแต่ว่าถ้าเราไปสำรวจนักเรียนอีกครั้งหนึ่งเราจะได้คำตอบหลากหลายเลย ซึ่งอาจจะได้คำตอบที่เราพูดอย่างนี้มันมันได้คำตอบใหม่
ข้อดีเหมือนกันตรงนั้นแต่ต้อง
ซึ่ง นั่นน่ะคือสำรวจเด็กสำรวจเด็กนี่ชัดเลย
แต่ต้องสำรวจโดยไม่ต้องให้เด็กยืนยันตัวตน ถึงจะได้ข้อมูลที่ชัดเจน
ทำแบบแบบสอบถาม
ถ้ายืน ใช่ คือตอบตอบตามความรู้สึกจริงๆไม่ต้องยืนยันตัวตนว่าตัวเองเป็นใครและเด็กจะได้เด็กจะกล้าตอบ ใช่ แต่ถ้าสมมุติว่าเราได้คำตอบมาแล้ว แล้วเด็ก เกิดแสดงความคิดเห็นมาในส่วนที่ไม่ตรงหัวใจครูครูก็ต้องรับได้ด้วย
แต่ว่าตรงนั้นเราได้แก้ปัญหาครู เพราะว่าที่เราเห็นว่า
ครูก็ต้องมีใจกว้างในการที่จะยอมรับ
มันเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆ
ถ้าเมื่อไหร่ที่เด็กตอบมาแล้วครูรับไม่ได้ก็ไม่ใช่ไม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 ่โอเคเหมือนกันเป็นแบบนั้น
แต่ว่า PLC เรานี่เพื่อแก้ปัญหานักเรียนเพราะฉะนั้นบางอย่างเราก็ต้องรับถ้าเราไม่รู้เขาเลยเนี่ยเหมือนเราไปเยี่ยมบ้านนี่แหละเราได้เห็นเลยว่าทำไมคนนี้ถึงมีพฤติกรรมอย่างนั้นมาสายหรือว่ามีอะไรขัดสนใช่ไหมเขาการเรียนเขาไม่ราบรื่นพอเราไปบ้านมาแล้วเนี่ยเราจะรู้เราจะเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปเยี่ยมบ้านก็คือตัวหนึ่งแล้วก็ที่ที่คุยกันเมื่อกี้ถ้าเราสำรวจนักเรียนสักสักนิดหนึ่ง ก็ก็น่าจะเป็นผลที่ดีขึ้น
นั้นสรุปก็คือเดี๋ยวจะทำแบบ แบบสอบถามนักเรียนนะคะโดยไม่ให้นักเรียนเนี่ยระบุตัวตน
ใช่
แล้วก็ให้นักเรียนชั้นม หนึ่งเนี่ยตอบ โดยมีประเด็นทั้งหมดดังนี้นะคะ มีแบบฝึกหัดยากทำไม่ได้ การบ้านมากเกินไป ไม่มีคนคอยให้คำปรึกษา ไม่ได้นำสมุดมา นักเรียนไม่เข้าใจ ตั้งแต่ในห้องเรียนแล้วก็ นักเรียนคุณครูไม่ตรวจการบ้าน แล้วก็นักเรียนไม่มีแรงบันดาลใจ
อ่า
แล้วก็จะใส่ช่องอื่นๆไว้ให้ด้วยเผื่อนักเรียนนอกเหนือจากประเด็นพวกนี้
ใช่
แล้วคิดว่านักเรียนควรจะติ๊กได้หลายช่องไหมคะหรือว่าติ๊กได้
คือทุกคนได้ได้หลายช่องเพราะบางคนมีความมีหลายสาเหตุ
สาเหตุมีหลายสาเหตุ
หลายสาเหตุ
ติ๊กได้หลาย
แต่ช่องที่ให้เด็กแสดงความคิดเห็นน่ะเราเราเราจะต้องมี แล้วก็พยายามให้เด็กได้ตอบตามความเป็นจริง
ต้องต้องต้องสักสองสามบรรทัด
ได้ช่อง
ตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อแล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ได้หลากหลาย หนึ่งข้อนะ